จันเจ้าจากเต็มใบ
ก็เปรี้ยวหวานเค็มค่ะ แล้วก็คุณค่าทางอาหารครบถ้วนค่ะแล้วกินกับข้าวอร่อยมากยิ่งถ้าเป็นข้าว
นะคะ แล้วเราก็ยังมีน้ำใบเตยมาให้ชิมด้วยนะคะ
จากบึงชวานะครับมาด้านนี้ขายอะไรคณะโอ้ยจะหมดแล้วนี่คณะ
นะครับเพราะว่าข้าวของสุพรรณเรามีให้จำหน่ายนะครับท่านสามารถที่จะไปตักเอาได้เลยครับ
มากด้วยมากด้วยนะครับข้าวก็มีอร่อยหลากหลายนะครับผม ก็เชิญได้นะครับ ครับผม มาเจอกันที่ศาลาหน่อยครับผม ศาลาด้านหลังนี้ นะครับ
กุ้งราดซอสมะขามนะคะไม้ละ10 บาทค่ะ
ถ้าไม่รีบจองหมด จะหมดเสีย
เธอเป็นคนสำคัญรักมากกว่าใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
แล้วชิมก่อน ถ้าไม่พอใจค่อยเติมน้ำปลาไป
ให้ดี
กุ้งขาวอันนี้กุ้งขาวทอดทอดมะขาม
ไม่เลี้ยวไปมองทำให้เธอต้องเสียน้ำตา จะขอมากกว่าใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไร ให้ดีจะทำให้เธอมีความ
ข้าวข้าวค่ะข้าว
ผู้ใหญ่ เดี๋ยวรบกวน ต้องขออนุญาตเตรียมความพร้อมในส่วนของกับข้าวนิดนึง
เกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา
จะมาขอใช้คำว่าเรา กับผู้สวยจริง ในใจของเธอก็
ขันก็เริ่มนั่งที่โต๊ะแล้วนะคะ ไม่เยอะหรอกเนาะทานได้
แต่เงา
อันนี้ไม่ได้ทำเอง
ก็คงหวังในใจไม่นานหยุดความฝันแค่การให้รอให้ความหวังถ้ายังไม่พออย่า เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับเธอ
ปกติเยอะ
โลนึงนะคะ โลนึง
ไม่พอ
คิดว่าไม่พอ
คงลาอ่อนแทนเขาแสนเป็นนะ
ชื่ออะไรครับเริ่มเลยพี่หนุ่มครับผม
ครับชื่อหนกครับมาจากสำนักงานเกษตรอำเภอด่านช้างครับ ไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่ เมื่อวาน
โอ้โห กินหมูกระทะมา3ชุดใหญ่นะครับผมข้าวไม่ได้กินเมื่อวานนะครับผมโอเค
ครับผมกันนะครับจากสำนักงานเกษตรอำเภอดอนเจดีย์
เอาขอเสียงแม่ยกหน่อยแม่ยกหน่อยโอ้โห วันนี้แม่ยกเยอะนะครับผม
ก็นะครับกินข้าวทุกวันเลยนะครับ
นะ
นะครับก็วันนี้ก็เต็มที่นะครับก็ยังไงก็ขอกำลังใจด้วย
โอ้โหลูกอ้อนลูกอ้อนมีลูกอ้อนนะครับผม
ถึงไม่ได้1,000ก็ขอสัก100 200จากใครแถวนี้ก็ได้
อ๋อพี่เกดเอาพี่เกดยิ้มอยู่เลย
โอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะชื่อปรารถนานะคะส่งสุวงศ์นะคะมาจากอำเภอดอนเจดีย์
เดี๋ยวนะดอนเจดีย์นี่เขาไม่เลี้ยงข้าวกันเหรอครับหรือว่าไงส่งมา
เอา
ทุกคน
จริงแค่นี้กินทุกมื้อ
สงสารสามีที่บ้านเลยนะครับผม
เมื่อวานก็เลยซ้อมกินไก่มา1ตัว สุก
สุกนะครับผม
สู้ค่ะ
สู้นะครับผมอยากดอนเจดีย์มาก
สวัสดีค่ะชื่ออัญญาภาเชื้อทองค่ะมาจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้ก็สู้เต็มที่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมเป็นห่วงนิดนึงอยากกินให้เข้าโรงพยาบาลนะเดี๋ยวเงินอะไรเบี้ยเลี้ยงอะไรพวกผมไม่ออกเนาะ
นางสาวลำพูนแก้วกำเนิดเรื่องกินไม่เป็นสองรองใครค่ะสู้ๆค่ะ
โอเคครับผม
สวัสดีครับผมประพัฒน์ห้อยระยะนะครับเป็นพ่อค้าขายของในเกษตรนี่นะครับ
ตลาดนะครับผม
ก็ไม่ค่อยได้นั่นกินข้าวครับกินมันเลยกำมังเองครับ
โอเคครับ มาดูกันว่าใครจะ
ไม่มีประกันสุขภาพให้กับท่านนะคะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราจองเรามีรถ standby เตรียมส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงเรียบร้อยแล้วนะคะในการแข่งขันครั้งนี้นะคะผู้ชนะก็คือผู้ที่กินข้าวได้หมดก่อนกับข้าวไม่หมดไม่เป็นไรทันทีที่ท่านกินหมดและเคี้ยวหมดในปากให้ยกมือขึ้นพร้อมทั้งอ้าปากให้กรรมการดูว่าไม่มีอะไรการแข่งขันมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นและจะรับรางวัล 1,000 บาทสำหรับผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นจะได้รับข้าวหอมสุพรรณจำนวน 5 กิโล
โอ้ยังไงก็คุ้มนะครับวันนี้มาแข่งขันขออนุญาตนะมามุมดูกันหน่อยมุมดูกันหน่อยมาโผล่มา
ให้กำลังใจได้
มามุมดูกันหน่อยนะครับ
นะครับใกล้จะเข้าสู่การแข่งขันกินข้าวหอมสุพรรณกินกับอะไรก็อร่อยนะครับเอาช่วยกันนับครับ5 4 3 2 1
เริ่มข้ามได้โอ้โหนี่กินพลาสติกเข้าไปเลยนะครับผมตอนนี้นะครับโอ้ย ตอนนี้นะครับ
เฮ้ยด่านช้างริมนู้นเหมือนจะมาแรงเว้ยแกะพลาสติกครึ่งเดียวก็กินได้นี่ข้าวหอมสุพรรณกินกับอะไรก็อร่อยนะครับ
กินกับพลาสติกก็อร่อย
ไม่ต้องแกะพลาสติกก็กินอร่อยเพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่มได้นะ
เอาเชียร์หน่อยใครที่ส่งผู้เข้าแข่งขันมาเชียร์หน่อยเชียร์อำเภอตัวเองนะครับผม
เพิ่งถามอะไรนะขอเคี้ยวก่อน
กินแบบผู้ดีกันเองอำเภอด่านช้างบอกกินแบบผู้ดีโตมาที่อังกฤษนะครับผม
เบาได้เบาเพื่อน
ไม่ผมกลัวพี่กิ๊ฟมาก
สามถ้วยแล้วนะครับ
อันนี้ได้ข่าวว่า สามีทำกับข้าวกินไม่ทันนะครับผม
นะสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
พี่ดาวอิ่มยัง พี่เอาใครบังคับลงมานะ
เฮ้ยเขาเน้นท่าสวยอย่างเดียวเว้ยเฮ้ย
อ๋อโอเคครับมงต้องลงนะครับผม
นี่เป็นไง
ผมกลัวพี่กิ๊ฟมาก
เฮ้ย
ตอนนี้จะเหลือแต่ใบตองแล้วโอ้โหสุดยอด
ไอ้กิ๊บหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
กินไม่ดูใครโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ผู้ชนะแล้ว
เดี๋ยวนะ พอตามาเห็นนี่ตกใจเลยนะ
นะครับตั้งไว้ให้ย่อเย้ยด้วยย่อเย้ยด้วยสายตาดู
ไม่ใช่ เรียกมาข้างๆบอกว่าอิ่มยังยาวข้าวมาให้เราก็ได้นะ โอ้โหนี่กินกับใบตอง โอ้โห
นี่ขนาดเราไปตองลองยังอร่อยเลย
น่ากลัวมากครับ เป็นไงเป็นไง โอ้โหตบมือให้กับพี่กิ๊ฟหน่อย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเอ๊ะใกล้แล้ว
น่ากลัวมากนะครับผม
ใกล้แล้ว
น่ากลัวมาก
เฮ้ยกินหมดแล้วยังมีรอยยิ้มอยู่เลยนะเหมือนว่าสบายสบายสบาย
4 นาที
สุดยอด
4 นาทีกินข้าวหม้อหนึ่งหมด
ต้องบอกไว้เลยว่า
โอ้โห
1 กิโลนะ1 กิโลไม่ใช่น้อย
หน้ามันพดหัวหน้ามันพดเห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆ
ท่านหัวหน้าบรรพตเชียร์ลูกน้องเก่าบอกนี่แหละของจริง
ขอแข่งกับพี่กิ๊ฟ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้การมองแล้วพี่เอาของผมไปกินด้วยได้ไหม
โอ้ยขอนับ5 4 3 2 1ชูจานให้หน่อย
หมดยังหมดยัง นี่
อันนี้ผมรักผมสงสารนะสงสารทางบ้าน
โอ้โหนี่ข้าวหอมสุพรรณกินยังไงให้อร่อยกินตรงนี้
ขอเสียงตบมือให้กับผู้ชนะเลยครับผม
ตบมือดังๆครับนี่น้องปรารถนานะครับน้องกิ๊ฟของ
อันนี้ใช่ไหมพี่เบียร์ลุกเลยน่ากลัวมาก
ใช่ อ้าวยกมือหน่อยยกมือหน่อยน้องกิ๊ฟยกมือหน่อยนี่
ของแท้ โจตัวหน่อย
นะครับ
ครับผมได้ดู
แต่น้องมีครอบครัวแล้วสบายใจได้นี่ถ้ายังไม่มีครอบครัวถ้าเห็นกินแบบนี้มีปัญหานะ
ตรง มีนะ สินสอดไม่เท่าไหร่ค่าเลี้ยงดูนี่น่าจะแพงอยู่นะ
นะครับอันนี้ตลาดสินค้าเกษตรในสวนเรานะครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่ทำไมถึงกินข้าวเก่งขนาดนี้นะครับผมเอาเดี๋ยวขอกินน้ำหน่อยนิดนึง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเลย
อันนี้คนลุกมากเลยคนดูคนลุกมาก
ค่ะ ไม่ปกติก็กินประมาณนี้
โอ้โห ผม
อันนี้จริง
อยากไม่ผมไม่อยากพี่ปิยะผมไม่อยากสัมภาษณ์พี่กิฟหรอกอยากสัมภาษณ์สามี
ไม่ก็คือ สามีบอกว่าได้ข่าวว่าแข่งก็ล่าสุดก็ไปกินข้าวก็เลยไปสองคนเนาะก็เลยสั่งข้าวมาโถหนึ่ง
ครับ
เพื่อเธอซ้อมไว้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เมื่อวานก็ไปกิน KFC มาอีก
อ๋อ
ชุดละ499กลัวไม่อิ่มสั่งเพิ่มอีก2ชิ้นอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นก็คือ standby กระเพาะไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อชัยชนะของอำเภอดอนเจดีย์
ขอเสียงตบมือให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมโหอยากสัมภาษณ์คนทางบ้านเลยนะแต่ก็กินเก่งกินเร็วขนาดนี้สวยยังสวยขนาดนี้นี่โอ้โหสุดยอด อะไรแม่ค้าบอกว่าเงยมาอีกทีกินหมดแล้ว
เดี๋ยว ทั้งแต่จังหวัดมีเรื่องจะ
ถ้าอยากจะสวยหน้าใสนะครับต้องกินแบบน้องกิฟนะครับข้าวหอมสุพรรณบุรีกินกับอะไรก็อร่อยครับ
ปรบมือครับโอ้โหผู้ชนะของเรามาจากอำเภอดอนเจดีนะครับกินข้าว1 กิโลกรัมภายใน6 นาที นะครับเชิญท่านเกษตรจังหวัดครับ
เชิญนะครับผมผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นๆด้วยนะครับผม
เดี๋ยว อย่าเพิ่งยืนนั่งเฉยๆเดี๋ยวเชิญทีละคน
พิจารณาก่อนนะ
ไปทีแรกนี่
นะครับผมคุณลุกนะครับ
ผู้ชนะมาจากอำเภอดอนเจดีขอเสียงปรบมือดังๆครับ
โอ้โห
ข้าวหอมสุพรรณกินกับอะไรก็อร่อยครับ
อันนี้เอาเป็นถังเลยไหม
มีป้ายด้วยนี่ ท่านเกษตรจังหวัดบอกมอบเงินสดเลย
อันนี้มีป้ายป้าย นะครับ
นะครับ
ไม่น่าพอพันเดียวนะครับวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละ <laughs> ถ้ากินอย่างนี้นะครับผม
เดี๋ยว
100% นะครับผม5 กิโล
วันนี้นะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ได้จัดตลาดเกษตรกรนะครับซึ่งมีทุกวันอังคารนะครับวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมข้าวหอมสุพรรณกินกับอะไรก็อร่อยนะครับซึ่งข้าวหอมสุพรรณก็จะเป็นข้าวพื้นนุ่มนะครับที่ปลูกในจังหวัดสุพรรณบุรีและก็พื้นที่รับลุ่มภาคกลางนะครับเป็นข้าวที่ปลูกแล้วสามารถบริโภคได้นะครับเป็นข้าวพื้นนุ่ม รสชาติก็จะคล้ายๆข้าวหอมมะลินะครับก็ ซึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเราได้ส่งเสริมให้เป็นข้าวหอมเมืองเหนือนะครับซึ่งนอกจากข้าวหอมสุพรรณบุรีก็จะมีข้าวกข43อีกชนิดหนึ่งนะครับที่เราวิจัยแล้วก็ ที่ทางกรมการข้าวได้วิจัยนะครับแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ให้ปลูกได้ในพื้นที่รับลุ่มของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในส่วนของจังหวัดสุพรรณบุรีก็เลยส่งเสริมให้เป็นข้าวหอมเมืองเหนือนะครับซึ่งในวันนี้นะครับในตลาดเกษตรกรในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้จัดกิจกรรมนะครับ ข้าวหอมสุพรรณกินกับอะไรก็อร่อยนะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมที่ เราจะได้หุงข้าวนะครับให้พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่มาเดินตลาดของเราได้ชิมฟรีนะครับแต่ว่าเราก็จะมีอาหารนะครับที่อาหารจานเด็ดแต่ละอำเภอนะครับซึ่งเป็นอาหารจานเด่นๆนะครับอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นนะครับประมาณ10กว่าชนิดนะครับทุกอำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีมานะครับไม่ว่าจะเป็นปลาหม่ำไม่ว่าจะเป็นแกงบอนแกงบวนนะครับเป็น ปลาสลิดดอนกำยานนะครับของเป็นอาหารปลาล้นจานของด่านช้างนะครับหลายๆหลายๆอย่างนะครับซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีเราที่อาหารจานเด็ดของสุพรรณบุรีเราก็นำมาจำหน่ายและให้ชิมด้วยนะครับซึ่งนอกจากกิจกรรมโปรโมทสินค้าแล้วก็อาหารของเราเนี่ยนะครับเราก็จัดกิจกรรมแข่งขันนะครับกินข้าวหอมสุพรรณนะครับกินกับอะไรก็อร่อยนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะมี ทางเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะครับบุคคลภายนอกได้สมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับประกวดข้าวหอมสุพรรณกินข้าวหอมสุพรรณซึ่งเราก็มีให้1กิโลนะครับกินกับให้กับ2อย่างนะครับเพื่อได้แข่งขันกันนะครับซึ่งวันนี้ก็มีน้องกิฟต์นะครับเจ้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอดอนเจดีย์นะครับสามารถแข่งแล้วก็ บริโภคข้าวนะครับใน1กิโลภายใน6นาทีนะครับก็ถือว่าชนะเลิศนะครับเราก็ได้มอบข้าวสารให้จำนวน5กิโลกรัมนะครับแล้วก็เงินรางวัลอีก 1,000 บาทนะครับเป็นรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศในวันนี้ครับ
และคนที่ ทานไม่หมดนะครับ
และคนที่ทานไม่หมดนะครับเราก็จะได้มอบข้าวหอมสุพรรณบุรีนะครับคนละ5กิโลกรัมนะครับกลับไปทานที่บ้านนะครับกับที่เหลือก็สามารถนำกลับไปกินที่บ้านต่อได้นะครับถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมตลาดเกษตรกรของเราครับ
ตลาดเราเปิดวันไหนบ้างครับ
ตลาดเกษตรกรของเรานะครับเปิดทุกวันอังคารนะครับทุกวันอังคาร ก็จะมีสินค้าจากทุกอำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเข้ามาจำหน่าย มีสินค้าจำหน่ายมากมายนะครับสินค้าพื้นถิ่นพื้นบ้านสินค้า ผัก สดๆนะครับหลายๆชนิดนะครับก็พี่น้องเกษตรกรก็เชิญชวนทุกคนนะครับให้มาเยี่ยมชมตลาดเกษตรกรของสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 7:30 น.นะครับถึงเที่ยงนะครับทุกวันอังคารครับ
อันนี้มันต้องคู่กันอย่างนี้เหรอ
ประวัตินะพี่แต่ว่าประวัติไหนวะ สายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่าง ทะเล อย่างนั้น เพราะมีฉันมอง